ขอเพียงแค่ฝันให้
ต้องกล่าวคำว่าขอขอบคุณนะฮะผู้อยู่เบื้องหลังนะฮะ นาคประดิษฐ์อะคาเดมี่และทีมงานอาจารย์ทุกท่านนะฮะผู้ปกครองนะฮะทุกท่านนะฮะที่ส่งบุตรหลานเข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ นะกิจกรรมครั้งนี้นอกจากเดิมเนี่ยผมเคยร่วมงานคราวที่แล้วเนี่ยต่อต้านยาเสพติดกีฬาเพื่อการต่อต้านยาเสพติดแล้วก็ทำมาเรื่อยๆจนมีวันนี้นะครับผมก็อยากให้กิจกรรมดีๆอย่างเงี้ย เกิดขึ้นกับคนดอนเมืองต่อไปนะผม มีอะไรให้ผมช่วย
อายุไม่เกินสิบสองก็สิบสิบเอ็ดได้
ดีนะฮะด้วยความเต็มใจนะครับผมอยากให้เยาวชนของเรา
ถ้าไม่พี ที
มีพัฒนาทางการกีฬามีสุขภาพที่แข็งแรงและคนไหนที่มีแวว สามารถพัฒนาให้เป็น
ดูดูดิเร็ว
อาชีพได้ ก็ยินดีก็จะดีใจนะฮะแล้วก็อนาคตไม่แน่เราเห็นคนดอนเมืองมีทีมชาติหลายคนแล้วไม่แน่คนที่นั่งอยู่ในนี้น้องๆเนี่ยอาจจะได้เป็น
ดูดิ
ทีมช้างศึกในอนาคตก็ได้นะครับท้ายนี้นะครับก็ขอให้กิจกรรมดีๆ เหล่านี้นะฮะในวันนี้ดีขึ้นต่อไปในอนาคตต่อไปข้างหน้านะฮะขอบคุณทุกท่านนะครับขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ไกรศักดิ์ครับ
ครับ
เยี่ยมมากเลยโอเค
สวัสดี
เออ
นะครับคู่เปิดสนามครับ โรงเรียนประชาอุทิศพบกับนาคประดิษฐ์อะคาเดมี่
สวัสดีครับท่านผู้ชมชมรมสื่อดอนเมืองและหนังสือพิมพ์เฟสไลน์นิว นำท่านผู้ชมไปที่ลานกีฬาต้านยาเสพติดสถานีตำรวจนครบาลดอนเมืองไปชมการแข่งขันฟุตบอลรายการชมรมสื่อดอนเมืองคัพประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โดยมี ห้า ทีมเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ หนึ่ง อะคาเดมี่นาคประดิษฐ์จูเนียร์ สอง เยาวชนทหารอากาศกีฬา สาม โรงเรียนเปรมประชา สี่ โรงเรียนประชาอุทิศ ห้า โรงเรียนวัดเวลุวนาราม ความมุ่งหวังของฝ่ายจัดการแข่งขันเพื่อให้เยาวชนลูกหลานชาวดอนเมืองและพื้นที่ใกล้เคียงได้มาร่วมออกกำลังกายพบปะมิตรสัมพันธ์ รวมทั้งได้ห่างไกลยาเสพติดสิ่งผิดกฎหมายตลอดทั้งโซเชียลที่ไม่เกิดประโยชน์อย่างเช่นเกมในโทรศัพท์เป็นต้น ชมรมสื่อดอนเมืองขอขอบคุณคุณตุ้ยไกลศักดิ์เสาเวียงที่สนับสนุน และพร้อมผลักดันเยาวชนดอนเมืองให้ก้าวสู่ความเป็นเลิศด้านการกีฬาเพื่อต่อยอดสู่นักฟุตบอลอาชีพในลำดับต่อไป
ไทยลีกลีกที่หนึ่งของไทย ยอดฝีมือมีมากมายเข้าแข่งขันเข้าชิง